แล้วอ่ะหนูบรรลุแล้วต้องบอกว่าบรรลุแล้ว <c oughs> เด็กอายุสิบแปดร้องเพลงรุ่นเก่าได้ขนาดนี้เหมือนเขาอ่ะเด็กพวกนี้เป็นศิลป,ปินได้เลย <c oughs> เอาละดีแล้วลูกพว <c oughs> กเราวงการลูกทุ่งหรือวงการศริลป,ปินทั่วไปยินดีต้อนรับหนูทั้งสองคน <c oughs> วันนี้ไม่รู้แล้วล่ะเพื่อนกับเพื่อนเข้ามาแข่งกันเอง <c oughs> ใครจะอยู่ใครจะไปแล้วแต่เพื่อนเพื่อนนะจ๊ะขอโชคดี ขออนุญาตเรียนตามความจริงว่าผมเคยเจอเด็กสองคนนี้มานี่ก็เด็กน้อยนี่ก็เด็กน้อยเจอเขามาในวันนี้แล้วเขามาจับไม้ร้องเพลงอีกครั้งนี่เราเคยเจอตอนที่เสียงเขายังเป็นเสียงของผู้หญิงเลยเสียงเป็นในล,ลูกว่าแสดงว่าพ่อเทรนมาดีแล้วหนูฝึกการใช้เสียงมาเป็นอย่างดีแล้วเลือกเพลงมาดีมากๆในวันนี้นะครับ in my hand. พี่โบติดตามตั้งแต่แชมป์สมัยแรกค่ะแล้วก็ยายกับน้าฝากมาเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะโอ้โหโอเคขอบคุณครับเชิญพี่เอครับจ้านี่จริงๆนะนี่ก็ดู เมื่อวานนีระดามาระดาก็ดูบอกว่าเปิดมาก็เจอน้องม,มี่แฟนเราเยอะมากเลยนะลูกตอนนี้นั่นแหละอย่างที่บอกเอาไว้นะนลูกว่าทาทุกเพลงทําให้มันสุดตัววันนี้จริงๆแล้วมันเป็นทางไทยก็อย่างที่บอกหรอว่ามันมีบางลูกนะนลูกหลายลูกเลยที่หนูทําได้แล้วก็เพลาะด้วยมันเพลาะด้วยน้ําเสียงของของมี่เองในวันนี้แต่ผมดูแล้วนะว่าวันนี้เอาจริงๆนะว่าถึงจะเป็นการแข่งขันแต่ดูว่าเขาไม่ได้กดดันนะเหมือนเขาก็สบายๆของเขานะ เพราะว่าเขาก็เหมือนเขาเคยเจอกันมาครับมีมันมีนิดนึงก็คือบางทีแล้วไปปลายเสียงถ้ามันสุดได้อีกเ <im it> พลงนี้ก็ยากอีกเหมือนกันมันเป็นไทยเดิมเวลาที่เวลาที่จบแล้วบางทีมัน,ม,นมันมีพอจบปั๊บมันต้องมาช้อนอีกก็คือลมต้องดีมากในวันนี้ <im it> กลัวจริงๆแต่วันนี้ก็ก็ถือว่าหนูสอบผ่านได้หลายจุดมากนะลูกหลายจุดหน้าที่สอบผ่านอะเดี๋ยวฟังท่านอื่นบ้างเป็นกำลังใจลูกเชิญครับ ใครกำลังทำเพลงอย่เนี่ยนี่คุณแม่ไม่ได้สนใจอะไรเลยเนี่ยเหมือนคนนั่งอยู่หลังบ้านแล้วก็ทำเพลงร้องไปเรื่อยเชิญฮะคุณแม่ฮะกำลังทำเพลงไล่กำลังไล่ทำนองเพราะเพลงนี้เป็นเพลงที่ปานนท์เชิญยิ้มจะแต่งนะคะทางเพลงก็คือเป็นออกไทยเดิมนิดนิดแต่คล้ายคเพลงทำนองเก่าๆนิดๆแล้วก็จะไปใหม่แล้วก็จะเป็นอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ค่อนข้างยากยากเหมือนกันเลยท่วงทำนองของเพลง ความไพเราะของเสียงยังอยู่เหมือนเดิมนะลกูกแล้วก็ลูกเยากๆบางลูกมีก็ยังทําได้แต่ยังไงแม่ก็ยังเชื่อว่าหนูจะเก็บอาการเหมือนไม่กดดันแต่จริงๆมันส่งสัญมันมันสามารถมองเห็นแล้วก็ได้ยินจากหางเสียงหางเสียงมันจะสัน่นมันจะเหมือนมีอาการเหมือนพายเรือลูกคนพายเหมือนพายไม่เก่งแล้วมันครงเคลง <c oughs> กับเพื่นกับเพื่อนเหมือนยืนเหมือนจะข้ามสะพานที่มันเป็นไม้แผ่นเดียวด้วยเ,เ,เนื้อนุ่มๆหรอเด็กเอวอ่อนเล็กๆเนี้ยนูกมีการแบบนี้อยู่บ้างอะไรเงี้ยลูกมันรู้สึกได้เพราะว่าเอานะ่ะเพื่อนทําไว้ดีไงแม่ก็เข้าใจแหละมันยังไงก็ต้องกดดันแต่นีน้มี่ก็เลยกลับมาสู่โหมดตาจะมึงตึงอีกเพราะตั้งใจใส่มากแล้วเลยก็เลยลืมความเป็นธรรมชาติก็มีมีหลุดอาการเล่นเล่นตา ที่จงใจเล่นเกินไปมียักคิ้วหลิวตาที่แบบเหมือนตอนที่หนูมาใหม่ๆที่พวกพวกแม่คอยแตะขวาแตะขวาอยู่แต่ไออารมณ์แบบธรรมชาติแบบเมื่อวานหรือเมื่อสองวันก่อนสามวันก,นก่อนนู้นอะ <c oughs> มันหายวันนี้มันก็เลยมีอาการอาจจะมีขาดเกินๆเหลือๆบ้างแต่ต้นทุนเสียงของหนูที่มันเพราะมันก็สามารถ <c oughs> ยังยังตรึงใจ <c oughs> อยู่นะลูกนะมีลุ้นนะลูกเออมีลุ้นะ นี่ก็ยังเป็นนี่อยู่นั่แหละเลยเข้าใจรู้สึกไม่แตกต่างกันเลยลูกหนูพอต้องถามหนูก่อนว่าหนูพอใจกับมันไหมวันเนี้ยถ้าคุความตื่นเต้นได้ก็จะทําออกมาได้ดีกว่านี้ค่ะวันนี้ยังไม่ค่อยพอใจในผลการที่เธอทำเท่าไหร่เราก็รู้ตัวเราเนาะเราทําได้แค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วแนวแนวเพลงเนี้ยมันก็ทางของหนูอยู่แล้วล่ะเออเข้าใจเข้าใจได้มันมีอะไรหลายๆอย่างที่เราเนาะจะต้อง แวบ,บนิดหนึ่งแวบ,บนิดหนึ่งนะไอ้เพื่อนมันก็ทำดีแล้วเกินไอ้เพื่อนจะแทงอยูตลอดอเ,ออเออลยคารกันคารากาะก็ต้องดูกันนะลูกเนาะขอบคุณค่ะตัดสินครับเอาเลยครับถึงเวลาที่มีหัวใจที่สุดกับการตัดสินชะตาระหว่างเพื่อสีอย่างฮัสซามีและไรอันซึ่งบอกเลยนะครับว่าเดาใจกรรมาการไม่ออกเลยจริงๆ เราจะคู่ต่างก,ก็ทําได้ดีไม่มีใครยอบใครโอ้สาวหน้านวนนั่งครวนเลคอยห่วงนิดนิดแต่คิดหน่อยๆรักน้อยๆแต่ห่วงน,น้ ที่คณะกรรมการบอกวันนี้มีลุ้นสำหรับผมนะออกใครก็ได้ไม่รู้เลยจริงๆสำหรับผมนะไม่รู้เลยว่าใครจะได้ไรอันผมก็ชอบตัวมี่ผมก็ชอบมีสเสน่ห์คนละแบบอยู่ที่คณะกรรมการทั้งสิ้นครับวันนี้ฮะผมจะขอหนึ่งคะแนนแรกจากพี่เอนะครับถ้าพร้อมแล้วลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับคุณผู้ชมถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ 1คะแนนนี้มีความหมายมากนะครับ1คะแนนแรกใครได้ไว้ก่อนอุ่นใจครับมีหรือไรอันหนึ่งคะแนนแรกจากทีเอครับไรอันครับ <c oughs> 0, ไรอันครับ1นต่อศูนย์ไรอันนำอยู่หนึ่งคะแนนตอนนี้แชมป์มีปัญหาครับ แชมป์28สมัยถ้าสมัยนี้สมัยที่29เราคาดเดาว่าเขาจะถึงสมัยที่30ถ้า1คะแนนต่อจากนี้ผมจะขอจากพี่หายถ้ามีไม่ได้1คะแนนนี้ของพี่หายหยุดการเป็นแชมป์ทันทีแชมป์เปลี่ยนคนเป็นไรอันครับอยู่ที่1คะแนนนี้จะตัดสินเลยหรือไม่ถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ ไรอันรออีกเพียงคะแนนเดียวเขาจะเป็นแชมป์คนใหม่ในไม่หมดนี่นักร้องนำโชคมี่ต้องการหนึ่งคะแนนนี้มากที่สุดไม่เช่นนั้นยุดติดการเป็นแชมป์ครับโอ้โหกังกลงมาก แล้วไม่คิดว่าเสียงหนูจะทําได้ขนาดนี้เลยนะต้นทุนเสียงของหนูที่มันเพราะยังยังตรึงใจอยู่นะลูกนะมีลุ้นนะลูกทาง้เรื่องไรอันค่ะไรอันครับ2องต่อศูนย์ไรอันได้เป็นแชมป์คนใหม่ในไม่หมดนี้นักร้องนําโชวครับ โอ้โหยุติความเป็นแชมป์ม,มาหลายสมัยมากนะของมี่นะสมัยนี้สมัยที่29นะรับอีกสองสาครั้งก็จะ30สมัยนี้ถือเป็นตัวเลขที่ดีมากอีก1คะแนนนะครับพี่สุครับให้ใครครับให้ไหรอันจ้ะไรอันเช่นกันครับ3ต่อศูนย์คะแนนเป็นเอกระฉันด้วยแสดงว่ามันมีผลในการร้องวันนี้แน่นอนนะฮะทีนี้ก็อยู่ที่คณะกรรมการบอกนะลูก เหนื่อยมาเยอะเหมือนกันนะเขาเก่งมากนะคุณผู้ชม<อ>ผมบอกเลยเด็กคนนี้เก่งมากนะผมบอกให้วันนี้น,นะเขาเดินลงไปนะพีิงเขาได้วิชาชีพเข้าไปเต็มตัวเลยสุดยอดนะไม่ใช่เด็กธรรมดานะครับมี่สู้ต่อไปนะโลก<ห>วันนี้มี่ต้องยุติบท,บ,ทบาทการเป็นแชมป์ของเราและเงินรางวัลน,นะครับเอ็มร้อยห้าสิบมกับรางวัลเพื่อเติมแรงใจฮึดสู้ชีวิตสารความฝันของคุณให้เป็นจริงมี่รับไปทั้งหมด 531,600บาทครับ